สวัสดีกับทุกคนแล้วก็สาวกยูกิโอทุกคนด้วยนะครับ คลิปนี้เพื่อนผมขอมานะครับ ตอนแรกก็กะว่าจะไม่ทำนะ แต่ว่าด้วยความที่ช่วงนี้เนี่ยไอเดียผมมันตันๆนะครับ เลยคิดว่าทำดีกว่านะฮะ เพื่อให้มีคลิปลงช่องเยอะๆนะครับ ก็ตามปกคลิปและก็ชื่อคลิปเลยนะฮะ วันนี้เรามาธีมยูกิโอกัน ซีรีส์ที่ผมไม่ได้แตะมาเกือบปีแล้วก็ว่าได้นะฮะ โดยในวันนี้เราจะมาจัดอันดับ 10 อันดับฉากการอัญเชิญมอนสเตอร์สุดเท่จากซีรีส์ตัวนี้กันนะครับ ย้ำนะครับว่าฉากผมไม่ได้หมายถึงตัวมอนสเตอร์เพียงอย่างเดียว โดยฉากที่ผมนำมาจัดอันดับนั้นนะครับก็เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเพียงผู้เดียวเท่านั้นนะครับ หากมีข้อผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยด้วย ฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันเลยครับ อันดับที่ 10 นี่ผมขอยกให้กับการอัญเชิญมอนสเตอร์ของคิริวที่กลายเป็น Dark Signer จากภาค Fight Ds ครับ กับการอัญเชิญ 100 Eyes Dragon นั่นเองครับ ถึงจะบอกว่าเป็นฉากอัญเชิญมอนสเตอร์สุดเท่นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะมีเพียงแค่ฝั่งพระเอกเท่านั้นนะครับ โดยฉากนี้มันเท่ตรงที่ว่าตัวละครคิริวเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าเขาเป็น Dark Signer เพียงคนเดียวที่ชั่วได้สะใจมาก คนอื่นนี่เหมือนชั่วแบบโดนล้างสมองมา ไม่ก็จำใจชั่วประมาณนี้นะฮะ แต่คิริวเนี่ยคือตั้งใจชั่วมาแต่แรกเลย แค้นยูเซแบบแค้นนักแค้นหนา ไม่รู้จะแค้นอะไรขนาดนั้นนะครับ บวกกับการอัญเชิญแบบ Dark Synchro ที่มีเฉพาะในภาคนี้ องค์ประกอบที่ว่ามามันเลยทำให้ผมมองว่าฉากนี้มันเท่มากๆนะฮะ แม้ในตอนนั้นเนี่ยจะเชียร์ให้ยูเซชนะนะครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่อยากให้คิริวแพ้ด้วย เรียกได้ว่ามีรัศมีโดดเด่นไม่แพ้พระเอกเลยทีเดียว มาที่อันดับที่ 9 กันครับ โดยฉากที่ผมจะยกมาอยู่ในอันดับนี้นั่นก็คือ ฉากการอัญเชิญมอนสเตอร์ของ Revolver จากภาค v i r e n c e กับการอัญเชิญ Topologic Trisbaena นั่นเองครับ หากมองโดยผิวเผินเนี่ยมันก็แค่การอัญเชิญมอนสเตอร์ตัวใหม่แค่นั้นเอง แต่ถ้าถามว่าฉากนี้มันเท่ยังไงนะครับ มันก็เท่ตรงที่ว่า Revolver เนี่ยใช้ skill เดียวกันกับ Playmaker หรือว่าพระเอกของภาคนี้นั่นเองครับ นั่นก็คือ Storm Access เป็น skill ที่ใช้หา Extra Monster จาก Data Storm โดยในฉากนี้เนี่ย Revolver ก็ได้ตัวของ Topologic Trisbaena มาครอบครอง และด้วยความที่ character ของ Revolver เนี่ยมันเท่อยู่แล้วนะครับ บวกกับการใช้ skill เดียวกันกับพระเอกเนี่ย และก็ sound ประกอบที่ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ epic อะไรขนาดนั้น แต่เข้ากับฉากโคตรๆผมเลยมองว่าฉากนี้มันเท่ครับ อันดับที่ 8 นี่ก็ยังอยู่กับ Revolver กันนะครับ โดยเป็นฉากการอัญเชิญมอนสเตอร์ Barrel Load Savage Dragon นั่นเองครับ Synchro Monster ตัวแรกและการอัญเชิญ Synchro ครั้งแรกของ Revolver โดยองค์ประกอบของความเท่ในฉากนี้มันก็คล้ายๆกับอันดับ 9 แหละครับ แต่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือ CG หรือแอนิเมชันการอัญเชิญ Synchro ในภาคนี้เนี่ย ผมมองว่ามันมีความล้ำสมัย มีความเป็นเทคโนโลยีในโลกอนาคตเอามากๆนะฮะ ถ้าให้เทียบกับการอัญเชิญทั้ง 3 แบบในภาคนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Fusion Synchro และก็ Xyz นะครับ ผมยกให้ Synchro อยู่อันดับหนึ่งเลย การอัญเชิญ Synchro แบบอันเดิมเนี่ยมันก็เท่อยู่แล้วนะครับ พอมาอันใหม่นี่ก็คือเท่ขึ้นไปอีกเลยนะฮะ มาที่อันดับที่ 7 กันละครับ ฉากที่ผมจะยกมาอยู่ในอันดับนี้ก็คือ ฉากการอัญเชิญมอนสเตอร์ของยูมะจากภาคเซอัลกับการอัญเชิญ Chaos Number 39 ราชาแห่งความหวัง Hope Ray V นั่นเองครับ โดยถือกำเนิดมาจากการใช้การ์ดเวทมนต์อย่าง Rank Up Magic Guardian Force นั่นเองครับ ซึ่งยูมะใช้ครั้งแรก โดยปกติแล้วเนี่ยมอนสเตอร์ที่อัญเชิญจากการใช้การ์ดเวทมนต์ตัวนี้เนี่ยรูปร่างก็จะดูมีความชั่วร้ายเป็นอย่างมากนะฮะ ซึ่งการที่โฮปรับพลังของวาเดียนเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้รูปร่างของโฮปเอง ดูมีความชั่วร้ายไม่ต่างจากมอนสเตอร์ตัวอื่น ที่โดนผลกระทบจากการ์ด Rank Up Magic ใบนี้เลยนะฮะ แต่ถึงอย่างนั้นนะครับโฮปในร่างนี้ก็มีความเท่มากมายเลยครับ จากราชาผู้เจิดจรัสด้วยแสงสีทอง กลับถูกโอบล้อมด้วยออร่าทมิฬ ถ้าจะบอกว่านี่คืออีกด้านหนึ่งของโฮปเนี่ยมันก็ดูเท่ไม่เบาเหมือนกันนะครับ มาที่อันดับที่ 6 กันครับ โดยฉากที่ผมจะยกมาอยู่อันดับนี้ก็คือ ฉากการอัญเชิญมอนสเตอร์ของโยฮันจากภาค GX กับการอัญเชิญสุดยอดสัตว์อัญมณี Rainbow Dragon นั่นเองครับ ในระหว่างที่โยฮันกับจูไดเนี่ยสู้กับยูเบลที่ควบคุมอสูรกลียุคอามิทาอยู่นั้น โยฮันก็ได้อัญเชิญ Rainbow Dragon ออกมา พร้อมเสียสละตัวเองในการที่จะใช้ความสามารถของ Rainbow Dragon เนี่ยในการพาทุกคนที่ติดอยู่ในมิติของ Duel Monster กลับมายังมิติปัจจุบันได้ เรียกได้ว่าเท่ทั้งตัวมอนสเตอร์ทั้งคนใช้เลยครับฉากนี้ อันดับที่ 5 กันแล้วนะครับ โดยฉากที่ผมจะยกมาอยู่อันดับนี้ก็คือ ฉากการอัญเชิญมอนสเตอร์ของพาราซิโดกับการอัญเชิญจักรพรรดิจักรกลไวเซลอินฟินิตี้นั่นเองครับ ที่ผ่านมาพาราซิโดเนี่ยใช้หุ่นยนต์ของตัวเองอย่างโกสก่อนที่ภายหลังจะมาเป็นกองทัพเดียโบลอย่างที่เราเห็นกัน พาราซิโดใช้โกสในการโจมตีพรรคพวกของยูเซมาโดยตลอด แต่ตอนที่เขาออกโรงด้วยตัวของเขาเองเนี่ยแล้วก็อัญเชิญจักรพรรดิจักรกลด้วยตัวของเขาเองเนี่ยมันเท่กว่าไหนๆครับ ซึ่งสำหรับผมแล้วในบรรดาจักรพรรดิจักรกลทั้ง 3 ตัวไม่ว่าจะเป็นไวเซลสคีเอลแล้วก็แกรนเนลนะฮะไวเซลคืออันดับหนึ่งเลย ด้วยรูปร่างหรือการถอดเปลี่ยนชิ้นส่วนของร่างกายตัวเองก็ตามนะฮะ ซึ่งฉากนี้มันเป็นการันตีในความเท่หลาย ๆ อย่างแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น character หรือตัวของมอนสเตอร์เองเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวละครคู่ปรับของยูเซที่ผมยกให้เป็นรองจากแจ็คแอตลาสเลยครับ มาต่อที่อันดับที่ 4 กันเลยครับผม โดยฉากที่ผมจะยกมาอยู่ในอันดับนี้ก็คือ ฉากการอัญเชิญมอนสเตอร์ของยูมะในตอนจบของภาคเซอัลกับการอัญเชิญ Future Number Zero ราชันแห่งอนาคตโฮปนั่นเองครับ เป็น Number Monster ที่เกิดจากความตั้งใจอันแกร่งกล้าของยูมะในการที่จะต่อสู้กับแอสตรัลเป็นครั้งสุดท้ายนะครับ เป็นไม้ตายของยูมะเลยก็ว่าได้นะครับ ฉากนี้แม้จะเกิดขึ้นได้ไม่นานเนี่ย แต่ต้องบอกเลยว่าเป็น moment ที่ยูมะโคตรเท่ เท่ทั้งคนใช้แล้วก็มอนสเตอร์เลยครับผม อันดับที่ 3 จากภาคเดียวกันกับอันดับที่แล้วเลยครับ นั่นก็คือฉากการอัญเชิญมอนสเตอร์ของไคโตะกับการอัญเชิญ Neo Galaxy Eye Photon Dragon นั่นเองครับ เป็นมอนสเตอร์ที่ถือกำเนิดจากความโกรธของไคโตะที่ตอนนั้นกำลังเดือดเรื่องน้องชายของตัวเองเลยครับ และฉากนั้นเนี่ยก็เป็นการร่วมมือกันครั้งแรกของยูมะและก็ไคโตะด้วย และด้วยความร่วมมือของยูมะนะครับทำให้ไคโตะสามารถที่จะอัญเชิญสุดยอดมอนสเตอร์ของตัวเองออกมาได้ด้วยความที่ character ของไคโตะนะครับเหมือนพระรองของยูกิโอในหลายๆภาค นั่นทำให้ฉากนี้เนี่ยเขาดูเท่แบบไม่ต้องสงสัยอะไรเลยครับ อันดับที่ 2 กันแล้วนะครับ ฉากที่ผมยกให้มาอยู่ในอันดับนี้ก็คือฉากที่ซากากิยูยะ พระเอกจากภาคอาร์คไฟทำการอัญเชิญมอนสเตอร์เพนดูลัมเป็นครั้งแรกนั่นเองครับ ด้วยความที่ในตอนนั้นเนี่ยมันเพิ่งออกมาใหม่ๆ และในตอนนั้นเนี่ยผมรู้ว่าภาคนี้จะมีการอัญเชิญในรูปแบบใหม่ ผมก็ตั้งตารอ พอได้ดูครั้งแรกนี่แบบโอ้โห ดีมากๆ ทั้ง sound ประกอบที่โคตรจะเข้ากัน บวกกับธีมของเรื่องทำให้ผมเนี่ยห่างจากยูกิโอมานานเนี่ยกลับมาดู กลับมาเล่นการ์ดยูกิอีกครั้งเลยนะฮะเพราะภาคนี้เลยครับผมมอนสเตอร์ที่ผสมกับการ์ดเวทมนต์เนี่ยเป็นอะไรที่โคตรจะแปลกใหม่ ซึ่งผมก็คิดว่าแฟนๆยูกิโอก็คงคิดไม่ต่างจากผมมากนะครับผมในตอนนั้น แค่องค์ประกอบที่ผมได้บอกไปเนี่ยมันก็ทำให้ฉากนี้เท่เอามากๆแล้วครับ อันดับที่ 1 ไม่ต้องเดาให้เสียเวลานะครับผมขึ้นปกสักขนาดนั้นไม่อยู่อันดับนี้แล้วจะอยู่อันดับไหน นั่นก็คือ ฉากการอัญเชิญมอนสเตอร์สุดเท่ของยูเซกับการอัญเชิญ Shooting Quasar Dragon รูปแบบการอัญเชิญ Limit Over Accel Synchro นั่นเองครับ เป็นฉากที่องค์ประกอบครบหมดทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็น character sound ประกอบหรือแม้แต่ตัวของมอนสเตอร์เองก็ตามเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเข้ากันไปหมดพระเอกอย่างยูเซมันก็เท่อยู่แล้ว พอมาฉากนี้คือมึงเอาใจกูไปเลยยูเซเรียกได้ว่าเป็นฉากที่จนถึงตอนนี้มันก็ยังไม่มีฉากไหนจากภาคไหน ที่จะมาโค่นฉากนี้จากใจผมไปได้เลยครับ และเป็นฉากที่ผมกลับมาดูอีกกี่ทีเนี่ยก็ขนลุกไปทั้งตัวเลย และอีกอย่างนะครับคือภาคนี้นอกจากจะมีการร่ายก่อนอัญเชิญแล้วเนี่ยสิ่งที่ดูดีอีกอย่างก็คือรูปแบบการอัญเชิญที่มีการพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆ ตั้งแต่ Accel Synchro Delta Accel Synchro และก็ Limit Over Accel Synchro ครับ มันเลยมีอิทธิพลต่อภาคหลังๆ ที่การอัญเชิญจะต้องมีการ power up ขึ้นเรื่อยๆ อย่างภาคเซลเนี่ยก็จะมี Rank Up Magic เป็นตัว power ให้กับ monster นะฮะสมแล้วที่เป็นภาคที่ผมชอบที่สุดนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ 10 อันดับฉากอัญเชิญมอนสเตอร์สุดเท่จากซีรีส์ยูกิโอกันนะครับ ใครมีฉากไหนในดวงใจเนี่ยหรือคิดว่าฉากไหนควรจะอยู่อันดับไหนมากกว่า ก็สามารถที่จะคอมเมนต์กันมาได้ครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับที่ได้รื้อฟื้นความทรงจำดีๆ ฉากประทับใจต่อซีรีส์ตัวนี้ พอนึกถึงเนี่ยก็รู้สึกว่าเออเราเองก็ผูกพันกับมันมานานเหมือนกันนะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ไว้พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ